ปัจจุบันหลายคนสนใจดูแลเรื่องสุขภาพของตัวเองมากขึ้นนะครับ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพจึงถูกผลิตออกมาเพื่อรองรับความต้องการของผู้บริโภคเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน ทุกวันนี้เราจะพบเห็นโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพมากมาย ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียยอดนิยมอย่าง Facebook Instagram หรือ TikTok ผู้ประกอบการบางรายอาศัยประโยชน์จากความสนใจของผู้บริโภค ผลิตสินค้าที่ไม่มีคุณภาพออกมาจำหน่าย และใช้การโฆษณาที่เกินจริง ผ่านสื่อออนไลน์ ด้วยการแอบอ้างบุคลากรทางการแพทย์ หรือชื่อโรงพยาบาลขนาดใหญ่ เพื่อโน้มน้าวให้ผู้บริโภคหลงเชื่อและซื้อสินค้า ผลิตภัณฑ์สุขภาพหมายถึง ผลิตภัณฑ์ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีวัตถุประสงค์การใช้เพื่อสุขภาพอนามัย ได้แก่ ยา อาหาร เครื่องสำอาง รวมถึงเครื่องมือแพทย์ต่างๆนะครับ ยา หมายถึง สิ่งที่เราใช้ป้องกัน บำบัด บรรเทา รักษาโรค หรืออาการของโรคต่างๆ ยาที่มีการโฆษณาอวดอ้างการรับรอง หรือย่อสรรพคุณยาจากแพทย์ ทันตแพทย์ เช่น โฆษณาสรรพคุณยาว่าสามารถรักษาโรคต่างๆให้หายขาด อาหาร คือสิ่งที่เรารับประทานได้โดยปลอดภัย และให้สารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เราควรระมัดระวังการโฆษณาคุณประโยชน์ของอาหารที่ไม่ได้รับอนุญาต เช่น กินแล้วไม่อ้วน ลดน้ำหนักส่วนเกินได้ เครื่องสำอางหมายถึงผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้า ครีม หรือโลชั่นบำรุงผิว ครีมรองพื้น แป้งทาหน้า ลิปสติก ครีมกันแดด น้ำหอม ผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับผม เล็บ และฟัน ระมัดระวังการโฆษณาที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในสาระสำคัญ เช่น ช่วยให้หน้าขาวใสถาวร ป้องกันปัญหาฝ้า กระได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยกระชับผิวหน้า ลบเลือนริ้วรอยทันทีที่ใช้ เครื่องมือแพทย์ เช่น หมอนสุขภาพ ที่นอนแม่เหล็ก เครื่องออกกำลังต่างๆ เครื่องนวดไฟฟ้าแบบสั่นสะเทือน การโฆษณาเกินจริง เช่น รับรองว่าใช้แล้วหายจากอาการต่างๆ เช่น ช่วยบรรเทาและรักษาโรคอัมพาต อัมพฤกษ์ เบาหวาน ความดัน ช่วยลดความอ้วนได้โดยไม่ต้องออกกำลังกาย หรือช่วยสลายไขมัน การหลงเชื่อคำโฆษณาอาจจะส่งผลด้านลบต่อสุขภาพมากกว่าประโยชน์ที่ได้รับนะครับ ดังนั้นจึงควรอ่านข้อมูลสินค้าและไม่หลงเชื่อโดยไม่ได้ศึกษาอย่างแท้จริงครับ